คุณหมอครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
ผมต้องควรทำไงครับคุณหมอ เหล็กจัดฟัน ฟันห่างมากเลยค่ะคุณหมอ
ห่างไม่พอครับดำเป็นปีครับ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
คุณหมอกำลังจะเริ่มเปิดคลินิกใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
คลินิกหมอทำฟันนะคะ นี่เขากำลังช่วยกันเปิดคลินิกอยู่นะคะ ตอนนี้คุณหมอกับ ผู้ช่วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ช่วยกันจัดร้านจัดคลินิกอยู่นะคะ คุณหมอกำลังทำฟันปลอมเพื่อเตรียมไว้ให้คนไข้ที่ไม่มีฟันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่กำลังทำฟันปลอมอยู่เลย ใส่ลงไปในบล็อกแล้ว คุณหมอทำฟันปลอมเองเลยนะคะ ตรงไหนอันนี้คืออะไรนี่น้องหอมนี่คือส่องฟันใช่ไหมคะ ส่องฟันหน่อยค่ะ อ้าปากหน่อยค่ะ ว้าว โอ้โห ฟันคนไข้ผุมากเลยค่ะ
เหลือง ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห ผุเต็มเลยค่ะแสดงว่าชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ชอบกินช็อกโกแลตแล้วไม่แปรงฟันแน่ๆเลย นี่คืออะไรคะคุณหมอ โอ้โหทำไมมันดังตืดๆด้วยค่ะ
ที่ขัดหินปูนครับ
ที่ขัดหินปูนในฟันเหรอคะ จื๊กอย่างนี้เลยใช่ไหมคะนี่อ๋อ
นี่ครับ
อันนี้คุณหมอทำฟันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ฟันออกมาแล้ว เดี๋ยวคนไข้น่าจะไม่มีฟันนะคะ รู้สึกว่า
พี่เพราะว่าพี่มีสีขาว ทั้งสี นี่
ทำไมฟันซี่ใหญ่จังเลยอะ
ไม่ให้หรอก
ฟันซี่ใหญ่มากๆเลยค่ะคุณหมอ ตอนนี้นะคะ ฟันปลอมของเรานะคะ ก็ทำไว้รอคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนอยากมาจัดฟันอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นลวดจัดฟันเหรอคะคุณหมอทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ทำลวดเสร็จแล้วเราก็ ทำอะไรเอ่ยคุณหมอ เหล็กนี่นะคะ เหล็กจัดฟัน นี่เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะ นี่ หมอก็เดินหน้าทำเหล็กต่อนะคะ เหล็กจะยังไม่เพียงพอ เหล็กยังไม่เพียงพอต่อคนไข้นะคะ ถ้าเขาต้องการจัดฟัน ก็เลยต้องทำไว้เยอะๆเลย อันนี้ที่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เหล็กสีเหล็กเหมือนสีผักติดฟันมากเลยค่ะคุณหมอท่าแด ตอนนี้อุปกรณ์ของคุณหมอก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดึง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  ว้าว ตรงนี้มีคลินิกเปิดใหม่ เขารับทำฟันหรือเปล่าเนาะดูฟันของเราสิทุกคน ไม่มี เข้าไปถามคุณหมอดีไหมนะ หรือจะแพง หรือจะทำไม่ดี ยังไงดีเนาะเอ๊ะ เคาะประตู หน้าร้านดีกว่า ก๊อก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  คุณหมอครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
คุณหมอครับคือว่าผมนะครับ มีปัญหาเรื่อง
ฟันใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับคุณหมอฟันของผมเป็นแบบนี้ครับคุณหมอ ไม่มีสักซี่เลยตั้งแต่เกิดมาผมต้องควรทำไงครับคุณหมอ
เดี๋ยวใส่ฟันปลอมให้ได้ครับ
ใส่ได้ด้วยเหรอครับทุกซี่เลยนะครับ โอ้คุณหมอแพงไหมครับผมเงินอาจจะไม่พอ
100 บาทครับ
100 บาทโอ้โห พระเจ้าจอร์จกล้วยทอดทำไมมันถูกขนาดนี้งั้นทำเลยนะคะคุณหมอ
ครับ
ผมนอนเลยนะครับ
นอนเลยครับ
นอนเลยนะครับตึง ดูปากผมสิครับ ใส่ฟันให้ผมแล้วเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ
โอ้ยผมจะมีฟันครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย คนอะไรเนี่ยเกิดมาก็ไม่มีฟัน คนอะไรเอ่ยก็ผมนี่ไงครับคุณหมอผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันเกิดมาทำไมไม่มีฟันเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ คุณ อ้าปากอยู่แล้วคุณพูดได้ไงเหรอโอ้ผมมีความสามารถพิเศษอะคุณหมอ คุณเก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้ตอนนี้คุณหมอกำลังใส่ฟันจะครบทุกซี่แล้วนะคะ
ฟันผุพูดด้วย
เห็นไหม ฟันของคนไข้ตอนนี้พนักงาน ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
พนักงานฟันผุซะด้วย
พนักงานไม่ช่วยคุณหมอเลยนะคะ นี่
อันนี้หนูจะแปรง
ใส่ฟันเสร็จแล้ว
ให้เขาแปรงฟัน ฟันเขาล้มอ่ะฟันเขายังไม่แข็งแรง
เย้ ผมมีฟันกับเขาสักที อ๋อผม อยากได้ เหล็กจัดฟันด้วยครับคุณหมอ
อีกแล้วเหรอ
จัดให้ผมหน่อยนะครับ
ครับ
นี่ตอนนี้คุณหมอกำลังใส่ลวดอยู่นะคะ ใส่ลวดจัดฟัน
เฮ้ยฟันมันด้วยอ่ะลิ้น
ลิ้นมีลิ้นด้วยใช่ไหมคะ
ลิ้นสองอันเลย เราไปลิ้น
อ๋อคุณหมอกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ปวดฟันครับ อ๋อตอนนี้เรากำลังจะใส่เหล็กกันก่อนนะครับ
ใส่เหล็กแล้วนะคะนี่เรามาดูนะคะคุณหมอกำลังจะจัดฟันไปเลยนะคะ นี่ใส่เหล็กแล้วใส่เหล็กแล้ว
หมอกำลังจะใส่ลวดด้านล่างให้นะครับคนไข้
ตื่นเต้นจังเลย นี่คุณหมอใส่ลวดแล้วนะคะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับคนไข้
เย้ผมจะมีฟันแล้ว โอ
อยาก้ดูอ่ะ
นี่ค่ะแท้แด ฟันของผมเป็นไงบ้างล่ะ
ขับรถเลยนะขับรถไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
บื้
โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะคุณหมอ
อ
ใช่ครับขัดหินปูนอยู่ครับ
อ๋อขัดหินปูนอีกเพิ่งจะใส่ฟันปลอมขัดหินปูนเลยเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวสกปรกครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับผมกลับบ้านก่อนนะครับเจ้าเด้ อารมณ์ดีจังเลยวันนี้เรามีฟันแล้วฟันสวยด้วยสิ
นี่
ดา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 
ถ้าฟันคุณผุผมจะดึงฟันของคุณออกครับ
ดาดาดา ดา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  ดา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  ไปดีกว่ากลับบ้านไปหาอะไรกินดีกว่า คุณหมอคะช่วยตรวจฟันของพนักงานหน่อยค่ะพนักงานคนนี้ค่ะรู้สึกว่าฟันดำมากเลยค่ะคุณหมอเหมือนจะเป็นแมงอะค่ะอ้าปากเลยค่ะ
ดำมันจะเต็มนะครับ อ้าปากสิครับ
อ้าปาก
โอ้
โอ้ ฟันห่างมากเลยค่ะคุณหมอ
ห่างไม่พอครับดำเป็นปีครับยังจะขี้
จะแก้ปัญหายังไงคะคุณหมอ ต้องถอนออกเลยเหรอคะ โอ้สามารถอุดได้ก่อนหรือเปล่า
อุดไม่ได้แล้วครับ
อุดไม่ได้ด้วยเหรอคะ
เขาปล่อยไว้นานเกินไปครับ
เขาปล่อยไว้นานเกินไป แต่ตอนเนี้ย เขาอายุกี่ขวบคะ
เขาอายุ50 ขวบครับ
50 ขวบอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
4 ขวบ
4 ขวบ แต่ว่า4 ขวบเดี๋ยวฟันน้ำนมจะไม่ขึ้นนะคุณหมอคุณหมอถอนงั้นคุณหมอช่วยอุดดีกว่าเอ๊ะแต่ว่าคุณหมอทำไมรับพนักงาน
ว้า
เด็กจังเลย รับพนักงานเด็กอนุบาลมาทำงานเหรอคุณหมอ ถึงว่า ไม่ช่วยคุณหมอเลยดูสภาพสิคะคุณหมอ เล่นกันเกลื่อนเลยค่ะคุณหมอพนักงานของคุณหมอค่ะ โอเควันนี้คุณหมอขอตัวลาก่อนไหมคะคุณหมอมีภารกิจไปทำธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไปเข้าห้องน้ำครับ
อ๋อคุณหมอจะไปเข้าห้องน้ำไปปูดปูดใช่ไหมคะกดติดตามคุณหมอที่ช่องอะไรอะคะ
สามหมูซ่า channel ครับ
กดติดตามคุณหมอที่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบาย